พ่อแม่พี่น้องจ้ะดอกไม้จ้ะจะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่ ดอกไม้ซื้อดอกไม้ไปฝากเอ ไปฝากเพื่อนบ้านจอยจะเพิ่นออกลูกจอยบ่รู้ว่านางออกลูกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จะไปซื้อเสื้อมาจอยบ่รู้ว่าเพิ่นนั้นได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าสำหรับสีขาวนี่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่เขียนลง Facebook อีหยังจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดไอ้ตั้งไอ้เอาเอาอันอันที่ตนเอาเอาลูกเอาตัวตัวนกฟิกัวนกมาเนาะจ้ะเนาะที่เป็นคาบไปเปเด็กน้อยเห็นไหมจ้ะ อันนั้นเพิ่นก็บ่เฮ็ดไอ้เสียบไว้หน้าบ้านเพิ่นจอยก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นออกลูกแต่ยามเพิ่ง นี่จ้ะอืม ซื้อดอกไม้นางสี่กำพ่อแม่พี่น้องจ้ะแล้วก็เสื้อตัวนี้เสื้อเด็กน้อยจ้ะ เสื้อตัวเดียวตัวเดียวนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้าร้อยห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยกว่าบาท แล้วก็ไปซื้อชุดให้เพิ่นบ่รู้ว่าจักผู้หญิงผู้ชายล่ะ แต่ว่าจอยก็เอาอันบิลไปเพิ่นอยู่เขาเจ้าไปเปลี่ยนเอานะจ๊ะเนาะเทื่อเพิ่นอยากได้สีอื่นให้ลูกเพิ่นเฮาก็บ่รู้ว่าลูกเพิ่นน่ะ เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดอกไม้สวยๆที่จอยจะเอาไปฝากเพื่อนบ้านจอยได้จอยย่างไปสักครู่พุ่นนะ ดอกไม้ก็บ่มีดอกงามดอกพ่อแม่พี่น้องจะมีแต่สีเหลืองกับสีขาวนั่นก็เป็นสีแดง มันสิซื้อสีแดงให้เขามันก็บ่คือ ก็เลยเอาสีเหลืองมาจ้ะ เห็นบ่ นี่จ้ะเออสิซื้อไปเยี่ยมเขาเจ้าให้เบิ่งแค่นี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเอามาอวดให้เบิ่ง ซื้อให้กันเพื่อนบ้านเวลาเฮาบ่อยู่บ้านเพิ่นก็ดูแลบ้านให้เฮา ซอยเหลือกันไปพึ่งพาอาศัยกันนะจ๊ะเนาะไปละจะไปแสดงความยินดีกับเพื่อนบ้านเจ้ากันเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นแต่แพงส่ำใดนะจ๊ะเนาะ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือ ห่อข้าวที่จอยห่อให้ไอทิดเพิ่นไปกินทุกมื้อนะจ๊ะเนาะ ข้างล่างก็เป็นขนมปังอีกแบบหนึ่ง ขนมปังที่ผสมผสานในพวกเอ เอเม็ด ธัญพืชนะแม่จ้ะ แล้วก็ผักขนมอันนี้ปังทาเนยแล้วก็ผักลง แล้วก็ เอาพวกนี้ลงมาใส่ ถ่ายกล่องบ่ได้มันถ่ายไกลบ่ได้มันนั่นมันมันเต้น โทรศัพท์จอยภาพมันเต้นบ่แม่นหยังดอกจ้ะ แล้วก็นี่แหละ อันนี้ก็ใส่ไข่ใส่กุ้งนะจ๊ะแล้วก็เกลือพริกไทยลงแล้วก็ต้นหอม หั่นหอมโรย อันนี้ก็คือกันจ้ะอันปลาทู อันนี้ปลาทูกับไข่ อันนี้ตับบดนะจ๊ะเนาะกับไปเนื้อ ปิดข้างบนจั่งซี้จ้ะ นี่แหละกับข้าวที่จอยยืนเฮ็ดให้อ้ายเลาซุมื้อ ไปเก็บเห็ดกลับมายุ่งยากปานใดก็มาเฮ็ดกับข้าวให้อ้ายเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่าที่ทำงานเพิ่นบ่มีโรงอาหาร บ่มีอาหารขายว่าซั่นจ้ะคือที่ทำงานจอยน่ะที่ทำงานจอยบ่มีอาหารขายก็บ่เป็นหยังเออบ่มีบ่มีกับข้าวไปก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามีอาหารขายนะจ๊ะเนาะแต่ว่าที่ทำงานไอ้ที่ตีบ่มี ก็ต้องห่อข้าวให้เลาซุมื้อ เอาลืมเว้าเรื่องอันที่ไป ซื้อดอกไม้ไป เยี่ยมข้างบ้านมาเพิ่นออกลูกนะจ๊ะเนาะ เขาเจ้าได้ลูกผู้ชาย คือพ่อเดะเลยปานเลขสิบเอ็ดตะแพงตะแพงจ้ะ ซื้อดอกไม้ซื้ออันนั้นล่ะไปฝาก เด็กน้อย ไปรับขวัญ เด็กน้อยลูกข้างบ้านนะจ๊ะเนาะ ตะแพง ลูกฝรั่งคือว่าหั่นล่ะ ลูกเครื่องแฮงเป็นตะแพงคักจ้ะ <laughs> วาสนาบ่มีนำเพิ่นดอก เป็นหมันทั้งคู่ <laughs> พากันเฮ็ดหมันบ่แม่นเป็น <laughs> นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ ไปเยี่ยม ข้างบ้านคลอดลูกมาแล้วก็ พามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำห่อข้าวให้อ้ายทิดเพิ่นนะจ๊ะเนาะ จั่งซี้ล่ะจ้ะ พู้น บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆเดะพ่อแม่พี่น้องแต่ละมื้อนี่ใช้เวลาสิบห้านาทีพู้นเดะกับการ เฮ็ดห่อข้าวให้เลานี่ บ่ได้ส่ำใดส่ำหนึ่งเดะ สิยุ่งสิยากปานใดก็มาปานใดก็ต้องเฮ็ดจ้ะ เฮ็ดให้เพิ่น บ่เฮ็ดบ่ได้เป็นหน้าที่ของเรา ดูแลคุณสามีนะจ๊ะนะพ่อแม่พี่น้องโอเคจ้ะหลังจากที่ไปเยี่ยมข้างบ้านมาแล้วลูกข้างบ้านมาแล้วก็พามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่แหละจ้ะ พามาให้พ่อแม่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเนาะ แต่ละมื้อนี่บ่ได้ว่าอยู่สุขสำบายดอกพ่อแม่พี่น้องแล่นตำหน้าตำหลังอยู่จ้ะ <laughs> เอามาเบิ่งเล็กๆน้อยๆจ้ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสรุมจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เสียงฝนตก พุดะ ฝนตกแห้งขนาดจ้ะ ห่อแล้วเอามาให้เบิ่งจ้ะลืมเอาให้เบิ่งว่า ห่อแล้วเป็นสภาพแบบใด ภาพสมบูรณ์ เป็นแบบนี้นะจ๊ะนะ